คุณคืออดีตสามีของคุณเจ้าโอตัวจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่นะฮะ
ครับ
ในอดีตที่มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสักปีก่อนได้ไหม ปีหกเจ็ดได้ไหม
น่าจะช่วงปีหกหก
หกหกหกเจ็ดเนี่ย
ครับ
ทำไมคุณถึงไม่เคยแสดงตัวเลย
ก็ผมอยู่ แต่ที่สวนแล้วก็ ถูกแบบ ให้เขาอะ เวลาโทรโทรศัพท์เนี่ยเล่นโซเชียลเล่นไม่ได้อะไรไม่ได้เลยติดต่ออะไรไม่ได้เลยครับ
อืม
อืม
หมายถึงติดต่อเขาคือติดต่ออดีตแฟนไม่ได้
ติดต่อเล่นโซเชียลอะไรดูไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้เรื่องโซเชียลเลยครับผม
เออ
ก็เลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ไม่รู้เรื่องมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับครับครับผม
อืม แล้วทำไมอยู่ดีๆเวลามันผ่านไปตั้งสองปีแล้วคุณถึงได้ออกมาพูดวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อพอดีก็ผมไปแบบ สงสัยตอนที่ลูก อยู่ประมาณป หกอ่ะลูกบอกว่าอ่าพ่อ มีเพื่อนมามาล้อมาล้อว่า หนูเนี่ยมีพ่อเป็น ไอ้นี่ด้วยเหรอ